สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจนเจนของเรานะคะ จะพาไปรู้จัก 5 ซีรีส์ที่น่าสนใจมากๆของนางเอกสาวจ้าวลู่ซือ นางเอกสาวดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆ ด้วยฝีมือการแสดงที่เรียกว่าตีบทแตก และสร้างความน่าจดจำไว้มากมายเลยค่ะ มีเรื่องอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลย สำหรับเรื่องแรกนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย อย่างเรื่องแอบรักให้เธอรู้ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เรื่องราวของเด็กสาววัยมัธยมที่แอบชอบเพื่อนของพี่ชาย แต่ทำได้แค่แอบเก็บความรู้สึกไว้ ซึ่งในเรื่องนะคะ จ้าวลู่ซือรับบทเป็นเสี่ยวซางจื้อ สาวน้อยวัยมัธยมสุดน่ารัก เรียนเก่ง มองโลกในแง่ดี และแอบชอบรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนของพี่ชายตัวเอง ในเรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อย ถ่ายทอดความสดใสในวัยเด็กสาวมัธยมที่เริ่มมี puppy love ได้น่ารักและน่าตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน พอเวลาผ่านไปและโตขึ้น จนทำให้เด็กสาวที่น่ารักของเรา เป็นสาวสวยที่มีเสน่ห์แบบ 100% ในวัยมหาลัย เรียกได้ว่าเรื่องนี้ทำให้เราตกหลุมรักจ้าวลู่ซือแบบถอนตัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่องที่2ของจ้าวลู่ซือนะคะ เป็นซีรีส์ย้อนยุคที่น่าดูมากๆอีกเรื่องหนึ่ง อย่างเรื่อง ศิษย์สาวป่วนสำนัก ว่าด้วยเรื่องราวของซางฉี รับบทโดยจ้าวลู่ซือ บทสาวเสนาบดีกลาโหมที่อยากเข้าเรียนที่สำนักศึกษา แต่เหล่าผู้อาวุโสต่างไม่ยอมรับนาง เนื่องจากนางเป็นสตรี แม้เยี่ยนเหวินจือพระเอกของเรานะคะ จะช่วยพูดแล้วก็ตาม แต่เหล่าผู้อาวุโสก็ยังไม่ยอมรับนาง จึงต้องรับการทดสอบก่อน นางเอกของเรานะคะ ผ่านการทดสอบทั้งบุญและบู นางจึงได้เข้าศึกษาที่สำนักศึกษา เรื่องราวความวุ่นวายยังไม่หมดแค่นั้น เพราะซางฉีได้ไปพนันกับคุณหนูซ่งว่าต้องทำให้เยี่ยนเหวินจือรับถุงหอม ซึ่งหมายถึงการรับรักจากนางให้ได้ เรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือทำให้ความเป็นซางฉี แม่สาวตัวป่วนออกมาได้น่ารักน่าหยิกมากๆเลยค่ะ ดูแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้จริงๆ แถมเคมีก็เข้ากับพระเอกได้สุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบซีรีส์จีนแนวย้อนยุคดูสบายๆ เพลินๆ น่ารักน่ารักนะคะ พลาดผลงานเรื่องนี้ไม่ได้เลยจริงๆ สำหรับซีรีส์เรื่องที่ 3 ของจ้าวลู่ซือนะคะ เป็นซีรีส์แนวน่ารักน่ารัก ระหว่างพนักงานสาวธรรมดากับทายาทมหาเศรษฐี อย่างเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิน ผลงานเรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือรับบทเป็นกู้อันซิง พนักงานส่งของธรรมดาที่ดันไปชนกับหลิงเย่ ทายาทมหาเศรษฐีที่ถูกปองร้าย จนต้องรับเขามาอยู่ที่บ้าน เพราะเขาอ้างว่าจำอะไรไม่ได้ และเธอก็ต้องรับผิดชอบ ความใกล้ชิดของสองคนแปรเปลี่ยนเป็นความรักขึ้นมา แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ต้องไปติดตามชมกันนะคะ เรื่องนี้จ้าวลู่ซือก็น่ารักอีกเช่นเคย มีความขายขำตลอดเรื่อง และบอกเลยนะคะ พระเอกเรื่องนี้หล่อมากๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องต่อมาเรื่องที่ 4 นะคะ เรื่องนี้ห้ามพลาดกันเลยนะ อย่างเรื่องดาราจักรรักลำนำใจ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคที่เรตติ้งมาแรงมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือรับบทเป็นเฉิงเซ่าซาน หรือเหนียวเหนียว บุตรสาวของแม่ทัพตระกูลเฉิน ที่ชะตากรรมแสนอาภัพ เนื่องจากต้องพลัดพรากจากผู้เป็นพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยเหตุที่น้าสะใภ้แต่งคำทำนายหลอกลวง จนทำให้พ่อแม่ต้องนำพี่ชายไปร่วมสงคราม แต่ส่วนเหนียวเหนียวก็ถูกเลี้ยงดูอย่างทารุณ ต้องอดข้าวอดน้ำ เจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ เมื่อโตเป็นสาวสะพรั่งถึงวัยจะต้องออกเรือน ก็ได้พบรักกับหลินปู้อี แม่ทัพใหญ่ผู้เป็นโอรสบุญธรรมของฮ่องเต้ แต่แล้วเรื่องราวความรักของทั้งสองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะลงเอยกัน เนื่องจากพวกเขาทั้งสองต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายไปด้วยกัน เรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือถ่ายทอดความเป็นสาวน้อยแสนซน แสนฉลาดได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ มีความตลกขี้เล่น จ้าวลู่ซือถ่ายทอดออกมาให้เราเชื่อหมดใจเลยว่าเหนียวเหนียวเป็นหญิงสาวที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ 5 เรื่องนี้ไม่อยากให้ใครพลาดเลยจริงๆค่ะ เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี อย่างเรื่อง เทียบท้าปฐพี เรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือรับบทเป็นเฟิงเซียหวิน หรือไปเฟิงซี ท่านหญิงแห่งแคว้นซิงโจว ผู้เลอโฉม และเป็นคนรักของเฟิงหลานซี รับบทโดยหยางหยางสุดหล่อของเรานั่นเอง บุตรชายคนกลางของอ๋องแคว้นยงโจว ผู้มีวิทยายุทธแกร่งกล้า พวกเขาทั้งสองครองรักกันจนเป็นตำนาน มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตอย่างสุขุม แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ใต้หล้าปั่นป่วนไม่เป็นสุข พวกเขาจึงต้องเลือกระหว่างหน้าที่หรือหัวใจ เรื่องนี้นะคะ จ้าวลู่ซือ ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้ ในลุคของไปเฟิงซีนั้น เป็นหญิงสาวที่แกร่งกล้าที่สุดในใต้หล้า มีความเฉลียวฉลาดและวิทยายุทธแกร่งกล้า จ้าวลู่ซือก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งสวยและสง่า มีเสน่ห์มากๆ ส่วนเคมีของพระเอกและนางเอกนั้น บอกเลยว่าลงตัวกันสุดๆเลยค่ะ ดูแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆเลย ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ 5 เรื่องสนุกๆของจ้าวลู่ซือ บอกเลยนะคะ แต่ละเรื่องต้องห้ามพลาดกันเลยนะ อยากจะให้ทุกคนได้รับชมว่านางเอกสาวอย่างจ้าวลู่ซือของเรานั้น ตีบทแตกทุกบทจริงๆค่ะ สนุกทุกเรื่องครบทุกรสชาติ ยังไงฝากทุกคนไปติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ใครที่ชอบเรื่องไหนอย่าลืมมาบอกแอดหน่อยนะคะ สามารถบอกได้ที่ใต้โพสต์เลยนะ สำหรับวันนี้ช่องเจินเจินของเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเจินเจินของเราด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ